ถนนสายอาถรรพ์กลายเป็นทางผ่านของวิญญาณ เรื่องจริงของถนนคลินตัน ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา มีถนนสายหนึ่งชื่อถนนคลินตัน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นถนนสายอาถรรพ์แห่งหนึ่งของประเทศ ถนนเส้นนี้ทอดยาวผ่านป่ารกทึบที่เงียบสงบ และดูเหมือนจะไม่มีอะไรแปลกประหลาด แต่เมื่อตะวันตกดิน สถานที่นี้กลับกลายเป็นจุดหมายปลายทางของผู้คนที่หลงใหลในเรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องราวสยองขวัญของถนนคลินตันเริ่มต้นจากประวัติศาสตร์ที่น่าสะพรึงกลัว ในอดีตพื้นที่นี้เคยเป็นแหล่งรวมของแก๊งอาชญากร และพวกค้าของเถื่อน มีรายงานว่าพวกเขาใช้ป่าลึกบริเวณนี้ในการซ่อนสินค้าที่ถูกขโมยมาเช่นรถยนต์และสัตว์เลี้ยง และบางครั้งแม้กระทั่งศพที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม แต่ความลึกลับของถนนคลินตันไม่ได้มีแค่อดีตที่ดำมืด เพราะในปัจจุบันหลายคนที่ขับรถผ่านถนนเส้นนี้ในยามค่ำคืน ต่างบอกว่าพวกเขาประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ มีคนเล่าว่าพวกเขาเห็นเด็กชายปริศนายืนอยู่ริมถนน เมื่อพวกเขาหยุดรถเพื่อถามว่าเขาต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ เด็กคนนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนอ้างว่าได้ยินเสียงหัวเราะจากที่ไหนสักแห่งในป่า แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่แถวนั้นก็ตาม และคนอีกจำนวนมากบอกว่า เมื่อพวกเขาโยนเหรียญลงไปในทะเลสาบเจเรมีใกล้ๆกับถนน พวกเขาเห็นมือของคนตาย พุ่งขึ้นมาจากน้ำเพื่อรับเหรียญนั้น หนึ่งในเรื่องราวที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อชายคนหนึ่งชื่อจอร์จคาร์เตอร์ ตัดสินใจทดลองเข้าไปสำรวจถนนคลินตันในตอนกลางคืน เขาเล่าว่าขณะที่เขากำลังขับรถอยู่ เขาเห็นแสงไฟสีแดงสว่างวาบลอยอยู่บนฟ้าเหนือยอดไม้ แสงนั้นเคลื่อนไหวไปมาเหมือนกำลังไล่ตามเขา จอร์จพยายามเร่งความเร็วเพื่อหนี แต่เมื่อเขาหันมองกระจกหลัง เขาพบว่าแสงไฟนั้นลอยอยู่เหนือรถของเขาแล้ว ไม่นานหลังจากนั้น จอร์จสูญเสียการควบคุมรถ และชนเข้ากับต้นไม้ เขาฟื้นคืนสติในโรงพยาบาล และไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงหมดสติไป แต่สิ่งที่เขาจำได้อย่างชัดเจนคือ แสงไฟสีแดงนั้นหายไปพร้อมกับเสียงหัวเราะ นอกจากนี้ ยังมีตำนานเกี่ยวกับพ่อมดแห่งถนนคลินตัน ซึ่งเชื่อกันว่าอาศัยอยู่ในป่าลึกใกล้ถนนเส้นนี้ มีคนเล่าว่าเขาเป็นอดีตสมาชิกของลัทธิ ลึกลับที่ทำการพิธีกรรมในป่า และใช้เวทมนต์เพื่อล่อลวงผู้คนให้หลงทาง บางคนที่พบเห็นเขาบอกว่า เขาสวมเสื้อคลุมดำและมีดวงตาส่องแสงสีแดง แม้จะมีหลายคนพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนคลินตัน แต่จนถึงทุกวันนี้ ไม่มีคำอธิบายใดที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมีต้นตอมาจากอะไร บางคนเชื่อว่ามันเป็นเพราะพลังงานลี้ลับ ขณะที่บางคนคิดว่ามันอาจเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อันดำมืดของพื้นที่นี้ เรื่องราวของถนนคลินตันสอนให้เราเห็นว่า บางครั้ง การไม่รู้คำตอบอาจทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวมากที่สุด และบางสถานที่อาจซ่อนความลับที่ไม่ควรรบกวน ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ เรายังมีเรื่องลี้ลับอีกหลายเรื่องที่อยากเล่าให้ฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดบันทึก กดติดตามเราไว้ เพื่อรับชมเรื่องเล่าใหม่ๆจากเราทุกวัน